สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sasi earth channel ค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม ROV อีกเช่นเคยค่ะ อยู่ในโหมด Carano Chess กับน้องนัทค่ะ
ครับ
ถึงจะไม่ได้เล่นเป็นทีมก็เถอะนะคะ ในวันนี้เราจะมาดูกันว่าในโหมด Carano Chess ใครจะเป็นเจ้าแห่งโหมดนี้นะคะ มาดู มาแล้วเนี่ยกำลังโหลด มีเพื่อนยังไม่โหลดไม่เต็มอยู่นะ เป็นน้องหมาต่อยมวยเนาะ
ใช่
น้องนัทเป็นน้องม่วงปุ้มปุ้ย
<laughs> ใช่แล้วชอบตัวนี้มันน่ารักดี
โอเค งั้นพี่เอาเผ่านี้ค่ะ
เอาตัวไม่ค่อยแพงแต่แรง
พี่เอา3ตัวนี้นะ คะ
What is I will stop at nothing. What is my target?
เอาไป
Only you
มีตัวที่เราคิดจะ เล่นอยู่
can prevent glade fire.
เดี๋ยว
Master of the sea.
เวฟแรกเราต้องเอา แรงๆไว้ก่อน
Talk to the whip. I am the voice of
เวฟแรกเอาแรงๆไว้ก่อนนะคะทุกคน
Only you can prevent glade fires.
แล้วเอา ไว้
ไม่รู้เหมือนกันอะโอเค จังหวะนี้ เอมิลี่ที่มีมานาน้อยกำลังเอาเท้าเตะเข้าไปในคีป เรียบร้อย
โอเคได้แล้ว
ให้
ก็จะเกิด
น้องแทง
ให้
ทำไมมีคนแพ้คีปด้วยอะ
อืม
เขายังซื้อตัวไม่ทันแน่เลยเนาะ
ก็ ใช่เหมือน นั่นได้ให้เ
เอาคิวเลนแล้วกันค่ะ
ที่
Battle
เอา
is life.
เอมิลี่
What is my target?
The thrill of battle.
ประมาณนี้นะคะ
เอา
It's all I have left.
เห็นด้วย จะบอกนะคะว่าเดี๋ยวเราจะ
เจอใครเนี่ย
อุ๊ย เราเจอใครเนี่ย อ๋อ เจอคนที่ชื่อไอโบนาดาโอ้อาดูอินฟาดหน้ากบ เวเลสหมุน เอมิลี่ เตะ
นี่
เตะ
ก่อไฟเกิดไป
เตะ ปั้ง เรียบร้อย ชนะ
ชนะเช่นกันพี่เอิร์ธมีก่อไฟเกิดอะไร
เอมิลี่เตะหน้าอย่างสูงเลย
พี่เอิร์ธดันเอาตัว damage แรงมาก่อไฟเกิด
อ๋อ อะไรนี่ เผ่าที่เราเล่นยังไม่มาเลยสักตัวเดียวนะคะ
Only What is my target?
ไม่พอแล้วเดี๋ยวดูหน่อย
พี่หวังว่าเงินพี่จะพอนะ
มันมีสี่ตัวแต่มันไม่ก่อไฟเกิดแยกนะ
คือเผ่าที่เราจะเล่นนะยังไม่ได้มาสักตัวเดียวเลยนะคะ เราจะเล่น Battle Mage กับเผ่าที่อยู่ในวีด้าเนาะ ไม่รู้เขาอ่านว่าอะไรไง อ่ะ ให้เตะมาล้วงหลังก็เจอเอมิลี่เตะหน้าไปสิ
นี่
อาดูอินก็ฟาด แต่ว่าเวเลสด้านหน้า
ได้ชนะ
เริ่มแย่แล้วค่ะทุกคน เวเลสด้านหน้าเริ่มแย่แล้ว เลือดเริ่มน้อย แต่สู้ไหว ชนะแน่นอนค่ะ ตอนนี้ปุ๊บ ชนะค่ะ
อันนี้นะจะดูเลือดดูเลือด
ชนะ นี่
Only you can prevent glade fires.
เผ่าที่ เราจะเล่นยังไม่มาอีกแล้วอะ
โอเค
อุ้ยมาแล้วนี่ไงตัวหนึ่ง
I feel like what is my target?
ตัวไหนเนาะ
อยากอัพอะทุกคน
อ๋อเผ่านี้
อยากอัพอะทุกคนแต่อัพไม่ได้เนาะ
เจอ
อยากอัพแต่อัพไม่ได้
อยู่ฝั่งนี้เลขสองฝั่งนี้
ต้องทำใจนะคะทุกคน พี่เจอนะ
อ๋อ
เฮ้ยจังหวะนี้นะคะอารีของเขามีก่อเกิดเราก็ต้องอัดหน้าเขาไปอย่างนี้ค่ะเวเลสไปจ้วงเอ็มไปจ้วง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 ต้องสู้สิ แพ้ค่ะ เขามีก่อเกิดนะเนาะของโกงอะทุกคนโอพีมาก
โอเคอะไร
ไม่เป็นไรน้องแพ้ให้น้องตัวเอง ใช่ไหม
อืม
พี่น้องกันไม่โกรธเนาะ
อืมโอพีโอพี
โอพีจริงแหละอยากได้
แต่เห็นก็เลยคิดว่าสวยเลยแหละสนามเนี่ย
What is my target?
คลิปมา
ไม่ได้ ตอนนี้คลิปน่าจะได้
โอ้ยของฟูมากเลย แต่ว่า
Only you can prevent glade fires.
ตัวเต็ม ยังไงก็ชนะบอร์ดอยู่แล้วค่ะทุกคนเป็น PVE เนาะเขาจะให้ของเรานะคะเจ้าพวกคลิปป่าเหล่านี้ค่ะ แต่พี่ไม่รู้ไงว่า แต่เราไม่ต้องอัพนะเดี๋ยวเขาจะอัพเวลไปให้เรื่อยๆเลย ยังไงตอนนี้ก็ชนะค่ะ เราจึงมีทริคในการเก็บเงินเนาะ น้องนัทมีไฮเตะมีคิวเลนมีอาริเนาะเขามีเกาะเกิดนะคะเขาเล่นเป็นเผ่านินจาใช่ไหมเนี่ย มาตีไวมาทำไมเนี่ย ไม่รู้เอาตีไวมาทำไม
แต่ไม่เข้าตายอ่ะ
พี่ไม่โอเคกับตี ไวนะรู้ไหม
Only you can prevent glade fires.
อย่าโมโหนะ
พี่ไม่ได้โมโหนะพี่โมโหคีปป่าที่เอาตีไว้ให้พี่เนี่ย
นัดรู้แล้วได้ของเยอะแล้ว
พี่ขาดแค่เพียงตัวเดียวทุกคนตัวเนี้ยก็จะได้แล้วนะตัวเนี้ยจะกลายเป็น3ดาวค่ะ
เคยมีไฮยาเตะเล่นด้วย
จะบอกว่าอยากกดอีกแต่ซื้อไม่ได้แล้วค่ะทุกคนช่องของเต็มเนาะ
Only you
เต็มแบบ เต็มเลยอะ
prevent glade fires.
เลยเสียตัวหนึ่งไปฟรีๆเลยค่ะ ฝั่งเขามี5ตัวนี่นาลืมดู แย่แล้วค่ะทุกคนแพ้แน่นอนตาเนี้ย อันนี้ไม่แพ้แน่นอน ยับเยินค่ะทุกคน เฮ้ยมีสิทธิ์ชนะนะ มีสิทธิ์เวเลส ชนะ ว้าวทุกคนพี่ก็มาชนะได้
ไม่มีเหรอ
อุ้ย ของที่เราจะเตรียมไว้เพื่อนๆมาแล้ว
เอาของให้ไฮยาเตะแล้วกันตอนนี้
เรารอ เงินนะคะ เดี๋ยวเราจะอัพตัวนี้กันค่ะ ให้เป็น3ดาวเนาะ
เราไม่ได้เอาแบงค์
แต่ว่าเราขาดตัวหนึ่ง
อืมเอ้ย
อัพได้แล้ว
ไม่ได้สามดาวแล้ว
เฮ้ยมาแล้วอีกตัวหนึ่ง
I am heaven's will.
นี่ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเผ่าอะไร
ไม่ได้อาริเลยสามดาวเอ้ยสองดาว
Mercy's only for the deserving.
ชื่อ เผ่า Battle Mage กับ Demigod นะคะทุกคน Demigod น่ารัก
Talk to the whip.
เพราะว่าเผ่านี้เป็นเผ่าเทพที่เก่งมากๆเลย
I am heaven's will.
เจอใครเนี่ย
พี่เจออันดับล่างสุดอันดับที่8เป็นเทน่าเมที่ได้ทำการปล่อยนกเข้าไปจิกค่ะ จิกแล้วสตันจิกแล้วใบ เอมิลี่ก็เตะฟาดหน้าเวเลสก็หมุน
ไม่เหลือใครเก่งมากตอนนี้ชนะได้
ชนะแล้วค่ะ
ชนะพร้อมกันเลยนะเนี่ย เฮ้ย
เอมิลี่3ดาวมาแล้วค่ะทุกคน
ขอสามดาวแป๊บ ขอสาม
I
รอเรียกมาแล้ว
am heaven's will.
ดีจังตอนนี้ได้สามดาวสักตัวแล้ว
เดี๋ยวเรารออัพไปเรื่อยๆนะคะ
โหพี่เอิร์ธ
เผ่าที่พี่เล่นยัง
โหพี่เอิร์ธมีเอมิลี่สามดาวอ่ะ
มาน้อย เพิ่งอัพได้เองนะช่วงแรก
นั่นก็เพิ่งได้เนี่ยดูสองดาวเช่นกันเนี่ย สามดาวสองตัว
จะบอกว่าน้องนัทเขามีไฮยาเตะกับคิวเลน3ดาวนะคะ วิเขาต่างกับเราอยู่นะ มีแอบต่างกันนิดนึง
I am heaven's will.
เราเจออันดับ3วิเขามี6ตัวเองนะเขามี6ตัวเลยอ่ะ เรามีแค่4ตัวเอง จะชนะได้ไหมทุกคน ต้องชนะสิ อุตส่าห์มี3ดาวเลยนะ ไม่งั้น3ดาวก็ไร้ประโยชน์เลยนะ แพ้ชัวร์ๆเลยทุกคนโดนลุม พี่แพ้ ของเขามีของเวทด้วย เรามีของน้อยจัด
ขอมา
The thrill of battle.
ได้
I feel alive.
ได้
เฮ้ย พี่ต้องรอนะคะทุกคน พี่ต้องรอของมาแล้วก็ต้องรอการอัพตัว แล้วก็ต้องรอเงินรอเยอะมากค่ะ ต้นเกมก็อาจจะยับยับนะ เฮ้ยเขาเล่น Berserker เนี่ย เป็นเผ่าที่บอกเลยว่า หาเรื่องทำให้เรายกแบบลอยเก่งอะค่ะ เผ่าเนี้ย แล้วเราก็แพ้อีกเช่นเคยนะคะ
พี่เอิร์ธแอร์ไม่ได้ดวงดีเลย
น้องนัทเขาดวงดีนะคะ เขาเป็นคนดวงดีมาก จริงหรือไม่จริงล่ะนัท
จริง โอเค
ทุกครั้งที่เขาเล่นเขาจะเจอแต่ตัวที่เขาต้องการ ทุกครั้งที่เราเล่นจะเจอแต่เกลือ เราเอาเวเลสมาแค่ต้นเกมนะทุกคน
Mercy's only.
แล้วก็คือเผ่าที่เราจะเล่นจริงๆก็คือ Demigod กับ Battle Mage นะคะ
อืมตอนนี้ยังหนึ่งดาว
คือเราไม่แคร์แม็กนะทุกคนถึงจะมาเยอะขนาด เราแคร์เผ่านี้ แอริกับเจ้าไม่ใช่แอริสิเอมิลี่กับเจ้าตัวเทน่าเนี่ยเราเอามาเสริม damage เนาะ แต่ damage ของเราจริงๆอะโฟกัสอยู่ที่รอเรียลกับน้องตูเลนนะคะ แล้วเอานี้มาทำไม อ่ะให้รอเรียลก็ได้
เอาตัวไหนให้ดี
สลับกันนิดนึง ชึบ ปึ๊บนี่ไงมาเลี้ยว
Am heaven's will.
พี่ได้ของที่พี่ต้องการน้อยมากเลยนะ
The thrill of battle.
นี่ไงอันดับ4เนี่ย
It's all I have left.
นั้นมี3ดาว3ตัวเลยเหรอ มีคนเล่นเหมือนพี่ไหม พี่เล่นคนเดียวนี่นะเผ่าเนี้ยที่พี่เล่น ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยว late game เราก็จะเริ่มแรง
อันดับ
เฮ้ยเขาเวล6เขาเวล5เขามี6ตัวเขาลงได้6ตัวแต่ไม่เป็นไรค่ะทุกคนเราเชื่อใน Battle Mate ของเรานะคะ สู้ Battle Mate Battle Mate ชนะอยู่แล้ว ชนะ
คือเบ๊
พี่เชื่อใน Battle Mate ของพี่ค่ะทุกคน
อันดับหนึ่งจะชนะแต่ตกคะแนน
ไม่เป็นไรคะแนนตรงนี้นึงก็ได้นะ ได้สิ่งที่เราต้องการแล้วค่ะทุกคน
ให้
ให้น้องรอเลี้ยวเลยเนาะ เราจะเน้นที่เขานะคะ เราจะเน้นที่เผ่าที่เราเล่นเนาะ เราจะเน้นที่ตัวละครนั้นๆ อัพได้แล้ว3ดาว
ขอเถอะ5ตัวก็ดี
นั้นอาดูอิน3ดาวแล้วค่ะ
ขอเถอะขอ3ดาวแล้ว อ่ะโอเค3ดาว4ตัว
ไม่มีเผ่าที่เราต้องการเลยค่ะ ความจริงตัวนี้มีอีกนะ อย่างยีแลกเนี่ย
Am heaven's will.
แต่มันให้ไปไหนลีเลียน่าก็เหมือนกัน เป็นลูกรักเราก็จริง เกมนี้ชิวๆค่ะทุกคน ชิลมาก แบบเดียวก็ชนะค่ะ เผ่าเราเก่งทุกคนเผ่านี้เผ่าที่เก่ง เป็นเผ่าที่เราค่อนข้างโอเคเลยเพราะรู้สึกมัน OP มากค่ะทุกคน
คือเราขาดแค่แอร์ลีดาว
ชึบ ชึบ ชึบ
เอามาให้ตัวของเหรอ
รู้ไหมพี่สุ่มหาไม่เจอเลยเนี่ยนัด
เอาให้มันสุ่มได้ ตอน
พี่เบื่อจะเคลียร์แล้วเนี่ย
The door to another dimension opens now!
พี่สุ่มรัวๆหาไม่เจอเลยสักตัวนัดคิดดิ
อ๋ออยากได้แอริส3ดาวฮะ
พี่อยากได้รอเรียกกับตูเลน3ดาวแต่ว่าทำไม่ได้
แล้วพี่แพ้อันดับ3เลยนะ อันดับ2จะกลับมา
อุ้ย3ดาว4ตัวเลยเหรอนะ
ใช่
เอาเกิน
นัดเตรียมตัวนี้ไว้ตั้งนานแล้ว
The door
พี่เจออันดับ2นะนัด
dimension opens now!
พี่เจออันดับ2พี่ว่ามีสิทธิ์แพ้ พี่เนี่ยมีสิทธิ์แพ้กับอันดับ2แต่พี่ก็พี่ชนะนะพี่เชื่อใน Battle Mate ของพี่อะ พี่ชนะชัวร์ๆต้องชัวร์สิ3ดาวอย่าแพ้ดาวเดียวนะ3ดาวอย่าแพ้ดาวเดียว3ดาวห้ามแพ้ดาวเดียวนั่นไงชนะ พี่เชื่อในแผนของพี่
สองเหรอ
ใช่พี่ขึ้นมาเป็นอันดับ2แทน
I am heaven's will.
พี่จะสุ่มแค่นี้ นะทุกคน
The door to another dimension opens now!
10 บาทโอ้โหไม่เจอเลย
นี่คิดว่าดาซี่เราอาจไม่ได้ใช้นะ
โหพี่เอิร์ธ3ดาว 3 ตัวเลย
พี่ขายดาซี่ดีกว่าทุกคน เอาเงินมาอัพเวลแล้วก็เอาน้องตูเลนไปช่วยยิงอีกตัวนะ
Kneel before your master.
I am heaven's will.
พี่เจออันดับ4
อันดับ
น้องโบน่ารัก
เจออันดับ5
ชนะอยู่แล้วพี่คิดว่าพี่ชนะอยู่แล้ว
ไม่ต้องแพ้แน่ตาเนี่ย
พี่ว่าพี่ชนะนะ
เกิน
พี่ว่าพี่ได้อะพี่ว่าพี่ชนะเอาลงมา พี่ชนะแน่
แน่ไม่เชื่อ
เย้ ชนะค่ะทุกคน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาโอ้โหเยติ3ดาวจะแพ้ดาวเดียวอึ เสี้ยววิเสี้ยววิเสี้ยววิ
พี่ชนะโบน่ารักนะนัท ถ้านัทแพ้โบน่ารักก็แปลว่าพี่สามารถชนะนัทได้
ไม่แล้วเกือบแพ้อันดับ5ฮายาเตะนะกับฮายาเตะเขา
เราเรียกพี่ขาดอีก3ตัวนะคะทุกคนประมาณ4ตัวแหละเอาตรงปะ4ตัวเอ๊ะหรือ3น่าจะ3
เกือบ
ตูเลนขาดอีกเพียบเลยทุกคน
แอนแล้วสุ่มมาแล้วเจอแอรีนะก็เลยเก็บแอรีนะทุกคน
นี่ปุ่ม
แอรีไม่มี เอาจริงๆแล้วไม่ค่อยถึกเลย
รอเลี้ยวขนาด2ดาวยังทำ damage เกิน3ดาวอะค่ะทุกคนดูดิ
ฮะ
นี่ไงเห็นไหมเนี่ย
แช่แล้วเจอของหนักเข้าให้แล้วนะ
วิให้อันนี้เลย ส่วนอันนี้เหรอให้ตัวนี้เลย
เอาเสือเอาตัวรอดเหรอเอา
เอาตันๆไปเลยเพื่อน
ตัวนี้ดีกว่า ไอ้นี่2ดาว
พี่จะสุ่มแค่5รอบนะ พี่เหนื่อยกับการสุ่ม
เอาตัวไหนดีเอานี่แหละ
อุ้ยเขามีเลน่าด้วยโบน่ารัก วิเขามีเลยนะน่ะ แต่จะว่าไปไม่มีใครเล่น Battle Mage เลยนะ ดีมีกอดก็ไม่มีใครเล่น
เผ่านะใช่เผ่าอะไรเนี่ย
น่าจะไฟเตอร์กับนินจา เดี๋ยวพี่ดูตังนั้นหน่อยตังน้ำพี่เนี่ย
เอ๊ะเจออันดับสุดท้าย
พี่เจออันดับ3พี่ว่าก็ชิวๆนะ
อันดับสุดท้ายไฮยาเตะนะโดนล้มเลย
พี่ว่าชิวๆมากเลยอะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิวสุดๆ
เฮ้ยตอนนี้น่าจะแพ้อันดับ
พี่ไม่อยากจะเชื่อว่าจะชิวขนาดนี้
แล้วไม่อยากจะเชื่อว่าน่าจะแพ้อันดับ2เอ้ยอันดับโหลเนี่ย เอ้าแอดดี้น่าตายเหรอ
ใช่อารีนาตาย
เพิ่งรู้ว่าตัวเองแพ้
เวเจมเอาไว้ใช้อะไรอะ บ๊อบนมโนโม โอกาสคลี โอกาสคลีให้ตัวอะไรเอมิลี่เหรอก็ได้นะไม่แย่
ของนะ
พี่ไม่เอาก็ได้นะไม่เป็นไร แต่ความจริงเมื่อกี้คุณเอานะคะทุกคน
Heaven's will.
เอามาดีกว่า
เอานี้ดีกว่า เอามาให้เอมิลี่เตะแรงๆ
เอาแล้ว ลง
เดี๋ยวเราจะดองตังค์นะคะทุกคนขาดเราเยอะอีก2ตัวทุกคนจะอัพได้แล้ว มา พี่เจออันดับที่ 5ปั้ง
โล
เขาเอาไปหน้า2ตัวแสดงว่าเขาใกล้อัพ3ดาวได้แล้ว แต่ตอนนี้นะคะตูเลน2ตัวของเราขมักเขม้นกันปล่อยอันติค่ะขมักเขม้นปล่อยอันติส่วนเปน่าของเราพยายามสู้แต่สู้ไม่ได้ค่ะแพ้ อันดับที่5นะ เรียบร้อยแพ้ ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะแพ้ อัพตูเลน2ดาว
นั่นคือนั้นน้อยละไม่ได้ไม่ได้ ตุ๊ตู่ผู้ชาติ
นี่ไง
Crashing waves and crust.
ตัวนี้ลง
Only strength!
เอาแอลลี่ลงก่อน
รอเลี้ยว
Am heaven's will.
ขอรอเลี้ยวอีกตัว ไม่ได้อะ ขายเจ้าคิวก่อนดีกว่าทุกคน
เอาให้ถ้าสู้กับพี่แล้วน่าจะแพ้เนี่ย
เอารอเลี้ยวของเราลงดีกว่า
แล้วไม่อยากเจอพี่เวลอะไร
พี่เวล6ไง
ไม่
พี่เจอโบน่ารักอีกแล้วทุกคน โหเขาโอ้โหวีล่า4ตัวค่ะทุกคน2ดาว2ตัว2ดาวเดียวอีก2ตัวแสดงว่าเขาเตรียมเอาวีล่า3ดาวเลยนะคะเนี่ย เรียกได้ว่าเตรียมไว้เลย
ติดไม่ทัน
พี่แพ้ค่ะ พี่แพ้โบน่ารักเหรอเนี่ย
นัดแพ้เฮ้ย
นะพี่แพ้โบน่ารัก
นัดแพ้ใครไม่รู้
พี่ได้รอเลี้ยว3ดาว
รอเรียกสองดาว
เอาตัวอะไรแรงๆลงดีอะ
ตอนนี้เงินน้อยมาก
I'll let my fists do the talking.
นี่แหละ ให้
ไม่เอาแวนก็เอาฟีนิกซ์เอามาก่อน
Crazy, like a fox.
เอาแวน
เอ้ยเจอใครอะเนี่ยโอ้โหแย่แล้ว
พี่ไม่รู้พี่เจอใครเนี่ยอันดับ4อะแต่ตัวเขาฟูมากเลยนะ
แค่เราแพ้อันดับ4มาเนี่ย
แต่พี่ว่าพี่ชนะนะ พี่ชนะอันดับ4
แย่แล้วนะแสดงว่าต้องแพ้คนแน่
ไม่แต่พี่แพ้โบน่ารักนะ
โบน่ารักเริ่มเกิดแล้วใช่ไหม
ใช่เริ่มเลงแล้วทุกคน ดูสิ่งที่โบน่ารักนะ
ชนะ อันดับ1 2 3 4 5 6 7 7อันดับ
รอบนี้เป็น blue buff กับ red buff นะคะทุกคน
อือฮึ
I'm crazy,
อยากได้ ขอตัวเดียวเหอะอยากได้3ดาวแล้ว
พี่อยากได้ตูเลนอะ ตูเลน 3 ดาว
เดี๋ยวดู น่าจะได้แล้ว3ดาวแล้ว
แล้ว3ดาวแล้ว นี่ไงจริงด้วย พี่เชื่อแหละเพราะนัทจะตั้งใจจะปั้นแรด
ใช่ แรดของเกิดหน่อย
พี่ค่ะพี่จะเล่นฟีนิกซ์
อีแล้วทำไมไม่เกิดนะ
ปุ้ม
เออรู้แล้วมันไม่ควรให้ จริง
นี่ blue buff กับ red buff พี่ฆ่าตายแล้วนะ
เอาตัวนี้ดีกว่า อ่ะ
พวกเราเหลือกัน6คนเอ้ย7คนแล้วนะ คนหนึ่งโดนส่งนอนศพเป็นหลุมศพไปแล้ว นี่ของอะไรนะ อุ้ยได้อันนี้มาทำไมอ่ะ เอาของที่เอมิลี่ มี
เอาให้ อ่ะนี่ให้แกเลย
เอาอันนี้ให้พี่แวน
ยกให้แกเลย
อันนี้ก็ให้
เอาให้ใครเนี่ย อันนี้ให้แอลลี่ดีกว่า
ตูเลน
Feel alive.
ตูเลน
Feel alive.
โอเคสุ่มแค่นี้แหละ
โอ้โหได้แอลลี่กับ
มา สุ่มจะนะ
ชิบไก่แล้ว
บัง
นัดหายนี่แล้วก่อนเลยตอนนี้
อุ้ยแต่แอรีนันล้วงเก่งจริงอะ
ออกของมาให้แอลลี่โดยเฉพาะ
โหพี่แพ้
รู้ดิ
พี่ว่าพี่แพ้แน่เลย พี่กลัวแพ้
โอ้ยตอนนี้เราแพ้
เย้ชนะ แต่นัดก็ยังไม่ตกอันดับหรอกเชื่อปะล่ะ
เชื่อ เล่นสักขนาดเนี้ยความจริงถ้าเวลสักเวล
นัดรู้ไหมตัวอะไรที่ทำ damage เยอะที่สุดในทีมพี่พี่ให้ทาย
รู้ละ
ตัวอะไร
ก็น่าจะเป็น ไอ้นั่นน่ะ
พี่ปะ
นี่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 ตัวที่นักกดอยู่เนี่ย
ถูกต้องรอเรียล
ถั่วต้ม อุ้ย
อัพได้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 
อู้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  ได้แล้วได้แล้ว
รู้ไหมพี่ตกใจอะไร พี่ตกใจว่าพี่ได้ในที่สุดพี่ก็ได้อัพฟินิกซ์เอามาใช้งานหน่อย
พี่เอิร์ธนัดได้3 ดาว ดีใจ
พี่อยากได้ตัวนี้3 ดาวมากเลยทุกคนตอนเนี้ย เนี่ยตัวเลน3 ดาว
พี่เอิร์ธ ตอนนี้นัด3 ดาว5 ตัว
จ้า
เราเจอ <coughs> อยากสงสารจริงเจอคนนี้ น่าจะไม่รอดแล้วคนนี้เจอนะ
นัดอ่านชื่อคนที่พี่เจอดีอยู่อันดับ3
น่าจะสู้เขาไม่ได้
นะดูชื่ออันดับ3นะ มันไม่ต้องอ่านก็ได้นะดู เป็นไง แต่พี่แพ้อันดับ3อะ
จริงอ่ะ
พี่บอกให้แค่นี้พี่แพ้อันดับ3เขามีเรียน่าด้วยอ่ะ
2 ดาวซะด้วยนั่นนะ
ใช่
ดูเงินนั้นหน่อยพี่เอิร์ธ
ตัวเลน2 ดาวพี่ไม่ทันทำอะไรตายก่อนเลย
ได้แอลลี่มาจะได้แอลลี่
เอาจินน่ามาก็ได้มาจะ
เฮ้ยดีไว้นี่ให้ฮายาเตะเอาตัวรอดนี่ให้ฮายาเตะ
ให้เอาดูอันนี้ เอมิลี่อันนี้ ลงจินน่า
Achieve peace through battle.
เอาตูเลลงไปช่วยดี กว่า
Kneel before your master.
ไหนได้ต้องตู่ผู้ชายมั้ย
อ่ะอย่างนี้เลยแล้วกันอ่ะ
เฮ้ยเจอใครล่ะทีเนี้ย
เจอคนที่พี่แพ้ไปไงเพราะพี่เจออันดับ4แสดงว่านัทก็ต้องเจอคนที่พี่แพ้ไป
เฮ้ยคุณกว่าจะเกิด
ลุงกิลเดอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ แพ้
พี่ก็แพ้ อุ้ยเขาเก่งกันมากเลยเนาะ
Damage อุ้ย นี่เตะนั้น damage แรงสุด
จินน่าพี่ยังไม่ทันทำอะไรเลย ไปหวันแล้ว
เดี๋ยวต้องเอารอเลี้ยวลงสนามแล้ว ถ้าช่วยไม่ได้ต้องเอารอเลี้ยวลงเอ้ย
เอาเซฟิล่าลงดีกว่า
Magic pervades everything.
เฮ้ยพี่เอิร์ธอยากได้แอลลี่3 ดาว เอาอันนี้ลงแทนก่อนดีไหม
พี่เอาเอ้ยอันนี้ลงก็ได้อ่ะ
Water is the origin of all life.
พี่ว่าพี่ไม่มีสิทธิ์ชนะเลยนะรู้ปะ
ก็เช่นกัน
สองคนที่เหลือเก่งอะ
Magic everything.
พี่กำลังจะพูดเลยว่าพี่ไม่อยากเจอสองคนที่เหลือ
เอาเฮ้ยไอ้ดูอันดับนี้เอานะเจอพี่เอิร์ธ
ใช่พี่ถึงบอกไง นัทไม่ตายหรอกแต่พี่เนี่ยจะตายเห็นไหม
นัทเพิ่งรู้ว่านัทชนะพี่เอิร์ธได้
ชนะได้ ของพี่มันไม่ฟูไง อ้าว
เอ้ย
พี่ชนะแต่นัทไม่ตายไง นัทไม่ตายหรอกเชื่อพี่ดิ
พี่เอิร์ธ ทำไม <coughs> เหลือเสี้ยววิรอเลี้ยวดันรอด
รอเรียกพี่ของเต็ม
เอ้าเหรอ ว่าอยู่เถอะไปเจอยักษ์
เขาเรียกเอาบาร์ดากอน เคบาส ที่กลายร่างแล้วที่มีไข่อะนะ
หา
จำได้ไหม
เจอใครถึงกับเกิด
เซฟิร่าพี่ได้ทำอะไรไหม เซฟิร่าพี่ได้ช่วย support
เอานะยังอยู่อันดับหนึ่งอยู่นี่
ใช่ถึงนะจะอยู่อันดับหนึ่งเรื่องเลือดแต่นัทก็โดนตบได้นะ
Everything.
ไม่รู้จะซื้ออะไรเลยทุกคน
ใช่แล้วว่านัดตายยักษ์แน่ ตายนี่คือนัดแพ้ เพื่อขอร้องอย่าไปโดนลูกทีมเต็มๆเลย
นัดตอนนี้ ลูกทีมนัดเหลือเท่าไหร่เหลือเต็มปะ
เต็มอ่ะ
พี่ก็ยังเหลือเต็มอยู่นะ
แต่ลูกทีมพี่กำลังจะหายไปตัวหนึ่ง
ไม่พี่ฆ่าเสร็จแล้ว
แล้วข้าเสร็จเช่นกัน ข้าเสร็จแล้วลูกทีมนั้นเลือดลดไปเยอะอยู่
นัด จะบอกว่าลูกทีมพี่ของไม่ค่อยฟูเลยนะ
ทำไมอ่ะอยากได้แอลลี่3ดาวแอลลี่เจอ3ดาวแล้ว
เอาไอตัวโกงๆมาก่อน จะใช้ไม่ใช้ไม่รู้เอามาก่อน
โอ้โหพี่เอิร์ธแอลลี่ขาดอีกแค่2ตัวก็จะได้3ดาวแล้ว
อันนี้ให้ใครอะเซฟิล่าได้ไหมอะ
เอาอะไรมาเนี่ย
เอาใส่ได้8ตัวได้จังใด อ๋อ item เหรอ
Kneel before your master.
item สิ่งนี้เหรอ
เอ้ยไม่ให้เราเลี้ยว
อ๋อบวกจำนวนฮีโร่1 item นี้โกงมาก
อะไร
เอาบัตรลงมาเลย เอาเซฟิล่าไม่ใช้
เฮ้ยเจออันดับ2แย่แล้ว
พี่เจออันดับ3นะพี่รู้เลยว่าพี่ต้องโดนส่งไปนอนหลุมแน่ทุกคน
จะโดนส่งไปนอนหลุมที่ดันจะแพ้อันดับ2เนี่ย
พี่ว่าพี่ไม่รอดแน่เลยอะทุกคนเขาแรงมากอะ
โอ้ เฮ้ย
แต่พี่ก็แอบมีหวังนะทุกคนแอบมีหวังถ้ารีบฆ่า ใครก็ได้แวะไปฆ่า ฝั่งนู้นที พี่แพ้แน่เลย เร็ว
เ
เอื้อ
ฮ้ย
อุ้ยพี่ยังรอด
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ยังรอดนัดพี่ยังรอดนัดพี่ยังรอด
แล้วก็ยังรอดอยู่ เอ้า
เอ้านัดตายเหรอ
ตายได้ไงอ่ะ แรงขนาดนั้นเลยเหรอ
พี่ไม่รู้แต่พี่ยังเหลือเลือด4อะเหลือนิดนึง
31โดนส่งไปนอนหลุมได้ไงอ่ะ
พี่ใจหายเลยนะพอนัดไปนอนหลุมเนี่ย
Magic pervades everything.
นอนดูอีท่าไหนเนี่ย
พี่ไม่รู้เหมือนกัน แต่ตอนนี้ทางเดียวที่พี่จะชนะได้ คือพี่ต้องหาตูเลน
I feel alive.
3 ดาว
ขึ้นกลับไปหวานเลยพี่เอิร์ธดูนะสิอ๋อรู้แล้วเราต้องแลก
New.
นี่ไงได้แล้ว
โอ้ยพี่เจออันดับหนึ่งโอ้ไม่
ก็
พี่เจออันดับหนึ่งก็ไม่รอดอยู่แล้วทุกคน แพ้นะคะสำหรับตานี้แต่
อันดับหนึ่งอย่างโหดเลยพี่เอิร์ธ
ตานี้ก็ได้อันดับ3นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย